ทะเบียนแล้วต้องกินพีชกินพรุ่งนี้จดทะเบียน
ไม่เดี๋ยวพี่กินแทนมาแอะ
อ่า
พรุ่งนี้จะไปจดทะเบียนแล้ว
ไอพีทมึงได้ของเมาอีกแล้ว
มาทน
ที่อำเภอกี่โมง
เดี๋ยวไปรับ
สิบเอ็ดโมง
เดี๋ยวไปประกาศที่ธุรการเลย
จะขึ้นไปทำ
ขอให้นางสาวณัชชา หานใจไทย
หาใจไทย
มาพบ
คุณ อะไรวะ
สุภานันท์
แล้วก็พี่พี่ยุ้ยซองที่ให้ไปเอามาคืนกูด้วยใส่เงินด้วย
ซองที่ให้ไป
เนียนเลยนะ
ไม่ใช่ ขอเรียนเชิญคุณณัชชา หานใจไทยนะคะ
เป็นพยาธิ
มาเป็นพยานให้ดิสาว เอ้ยดิฉัน ดิฉันนางสาว สุภานันท์
สบายแล้วพรุ่งนี้ทะเลาะยันประหลัดอะ
จะมีผัวเป็นตัวเป็นตนแล้วค่ะ
เมาเมา
เมาไปเลยถ้าไม่หยาดนะครูสมรส
ไอ้แล้วเดี๋ยวพี่ไปเป็นกองเชียร์มีผัวแล้วมี
มีแล้ว
มีผัวแล้ว
ผัวแล้วมีผัวแล้ว
เอาไว้ไฟวะเอาไว้ไฟวะ
กูหาทั้งอำเภอ
เหนื่อยวะ
ก็วันนี้ไปแล้วจูงมือกันไปสองคน
จูงมือจูง
จูงมือ
พี่น่าตรวจแบบยิงปืนเขาบอกว่า
จูงไง ยิงปืนด้วย
ต้องมีพยาน
ยิงอะไรสแกน
ยิงอะไรยิงอะไร
เออวัดแอลกอฮอล์
ไว้ไม่ใช่วัดวัดวัดอุณหภูมิ
เอา วัดอุณหภูมิ
วัดแอลกอฮอล์
เขาบอกว่า ต้องมีพยานฝั่งละคน
โอ๊ย ตายแล้ว
พรุ่งนี้อย่าเข้าผิดนะอย่าไปเข้าตำรวจนะอย่าไปเข้ากองใต้นะเข้าอำเภอ
ก็เลยพูด
ยิงแอลกอฮอล์
ก็เลยพูดกันว่า กูก็รักกันอยู่สองคนต้องเอาพยานด้วยเหรอวะ
เอามีต้องมีพยาธิ
ตอนเย็ดกันก็ไม่เห็นมีใครมีพยานเลย
พยาธิแบบ
ไม่พี่ขอไปแอบดูด้วยได้ไหม
ต้องต้องมีพยาธิ
ไปเป็นพยานให้ไหม
แอบดูนะ
ในการเป็นอะไรวะ
พี่จะรับได้เปล่า
พี่แอบอยู่ในตู้ได้
พี่ตูนพี่แมว
พี่รับไม่ได้หรอก แค่ท่าร้องหนูก็บอกโอ้
หิวเหรอ
ไปเป็นพยาน
หิวเหรอ
ไปเป็นพยานในการหย่าหนูด้วย
เดี๋ยวว่าเปิดเน็ตก่อนเปิดเน็ต
หิวเหรอ
เอาเวลาโดนร้องไงนะ
โอ้
มีน้ำหมู พี่อยากกินปลาหมึกอ่ะ
หนู
อ๋อ
หนูหนูแบบว่า
อ๋อ
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้แย่งแย่งกันยกให้เลยอะ
เออฟังฟังฟัง
เวลาหนูเอามาหนูไปร้อง
เราไปงู้น เอาแก้วพี่ตูนออก
ร้องอะไร
โอ้
เปลี่ยนเสียงมาไงไตไตนะ
มันไม่ละมุนนะเสียงเนี้ย
มันไม่ มันไม่ละมุนได้ยินว่ามันไม่ละมุน
เฮ้ยร้องเหมือนฝรั่งเลยร้องโอ้โอ้
เออฝรั่งฝรั่ง
โอ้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 
เอ้ย
โอ้แต่แล้ว
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
มันไม่ไอ้ อย่างนี้มันไม่ใช่
อ้าวสรุปนามสกุลคลองแก้วเหมือนกัน
ดองแก้ววันนี้ดองแก้ว
อ่ะสรุป สรุปร้องไงแน่เนี่ย
ร้องไง
หนูบอกจิบจิบ
เออ
ไม่
ยิ่หายแล้วมันกี่โก
จิบห้องนี่
ไอ้พี่บอกจิบห้องดีอย่างเงี้ย น่าจะชินแล้วแหละ
จริงตูนไม่ได้ร้องตูนแบบแรงอีกแรงอีกแรงเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เออ โอ้ยไว้หน่อยดิ
ถ่ายไหมถ่ายไหมถ่ายพี่ตูนด้วยถ่ายด้วย
ร้องอย่างนี้หมดอารมณ์
เธอ เธอเร็วๆเธอ
ถ้า
ถ้า
ถ่ายพี่พีชด้วย
ร้องอย่างนี้หมดอารมณ์
เมื่อมึงยังดีเร็วๆเมื่อกี้นะเฮ้าเฮ้า
อะไรนะอะไรนะ
เนี่ยเราต้องเราอย่าไปพฤติกรรมอย่างนี้สิเรา
ทำไมมันย้อนกลับมาล่ะ
เดี๋ยว
เก็บอาการหน่อย
มัน
มันหนูแล้วต้องไปทางนู้นไม่ใช่
เห็นน้อง
ถามว่า